ก็สวัสดีพวกเธอทุกคนนะ วันนี้เราก็อยู่กันในเกม Identity V ก็จะมาเล่น skin ใหม่ของ บาร์เทนเดอร์ skin นี้ฉันซื้อตั้งแต่วันที่ 24 วันนี้วันที่ 15 ถ้าทิ้งไว้อีก 9 วัน มันก็จะเวียนมาบรรจบ 24 อีกครั้ง เพราะฉะนั้นเรารีบไปเล่นกันเธอก่อนที่มันจะถึงวันที่ 24 อีกครั้ง ลำยองเปิดตัวพร้อมถังยาดองคู่ใจ จริงๆ ฉันมีประดับแว่นตาสีดำด้วยนะ ถ้าใส่แล้วอ่ะ มันเหมาะกับถังยาดองของเรามากๆ แต่ในเกมนี้คงจะไม่ได้ใส่เธอเพราะว่าอะไร จะมาโชว์ความเขียวของประดับ เขียวมะนาวโซดาของเรา แต่ไม่เจอ hunter นะ hunter เป็นใคร ยังไม่รู้เลย แวบแวบ แวบแวบเห็นแวบแวบ ถ้าเขาไม่ได้ไล่เราเป็นคนแรก เราก็ทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุด นั่นคือการถอดรหัส ในเกมนี้มีคนกินยาดองของเราได้หมดเลย แต่หมอเนี่ยถ้าให้กินก็แอบเปลืองยาดองเหมือนกันนะ เก็บไว้กินเอง ให้แม่มดสาว ให้นาอีฟกิน น่าจะคุ้มกว่าแต่เดี๋ยวก่อน ทำไมหัวใจเต้นตึกตักแบบนี้ เขาอยู่ใกล้ๆ แน่นอน เพื่อนน่าจะพามาแถวนี้ นั่นไง มาทางไหนล่ะทีเนี้ย เห็นหอกของเกตละ เอามาทางนี้เหรอ เราก็ไปอีกทาง เครื่องถอดรหัสอะมันใกล้จะเสร็จอยู่แล้ว อีกแค่นิดเดียว นิดเดียวจริงๆ คือเขาจะจูกตรงนี้จริงเหรอ วกกลับไปถอดให้มันเสร็จดีไหม หรือว่าเราควรจะไปตรงอื่น เราควรไปตรงอื่นแล้วแหละ ดูเหมือนว่าเพื่อนเขาจะเล่นแถวนี้ละ ไปเปิดเครื่องใหม่เลย ถังยาดองของเรา มันสวยจริงๆ ถ้าเป็นถัง skin ธรรมดาเนี่ย ไม่ได้เลย แต่ถ้าเป็นถังเนี้ยมีความสวย ถังมันสวยจริงๆนะ ถัง skin เนี้ย เราต้องไปช่วยนาอีฟ อะไรรู้ไหม ถ้าฉันจำไม่ผิด นาอีฟเขามีไทยคนเดียว แล้วคนที่มีไทย โดนไล่คนแรก ต่อให้เราไม่มีไทย เรามีถังยาดอง บล็อกให้นายอีฟได้ ไม่ต้องห่วงนายอีฟ เขาอยู่ข้างหลังเราด้วย ไปเลยดีไหม ดูจากเงาของผีสาวเกต เขาวนน้ำมีความชุ่มฉ่ำรอเราอยู่ ชุดเรามันพร้อมรับความชุ่มฉ่ำอยู่แล้ว อย่าไปกลัว รอจังหวะก่อน เอ้า hitbox มหัศจรรย์ ตีเก้าอี้แล้วหนึ่ง ผีสาวเกตลองแล้วนะ เมื่อกี้เนี้ยเขาตั้งใจตีเราแน่ๆ ไม่ได้ตั้งใจตีเก้าอี้ แต่ว่ามันโดนเก้าอี้ เดี๋ยวนะ พี่สาว พี่สาวพี่สาวตามเราทำไมเงาแค้นเธอเงาแค้น พี่สาวน่าจะเคืองจังหวะหน้าเก้าอี้เมื่อกี้นี่แหละ เปลี่ยนจากนาอีฟ มาเป็นเราเลย เงาแค้นแล้วหนึ่ง ไปนั่งเก้าอี้แทนนาอีฟ ยังไม่ได้กินถังยาดองเลยนะ มันยังไม่มีจังหวะให้กิน ยังไม่ได้โชว์ความเขียวมะนาวโซดาของเราเลย พี่สาว พี่สาววนน้ำขนาดนี้พี่สาวกะเอาเราขิดเลยนะแต่ไม่เป็นไร ชุดเรา มันพร้อมรับความชุ่มฉ่ำอยู่แล้ว แต่มีข้อแม้ว่าเราต้องรอดจากคมหอกของผีสาวไปได้ก่อน อ่ะเธอ เขาตีเก้าอี้อีกแล้วครั้งที่สองแล้วนะ หนึ่งกึบเพิ่มความเร็วหนีไปก่อน ถ้าเราแอบไปฮิวในห้อง VIP ไม่น่าได้อะเขาน่าจะเห็นละ ไปหาที่อื่นที่นี่ไม่ปลอดภัย กึบโชว์ความเขียวมะนาวโซดาไปเลย เห็นไหม มันจะมีออร่ารอบตัวเป็นสีเขียวมะนาวโซดาหมอก็อยู่ตรงนี้อีก จะทันไหมเนี่ย เวลาฮิวแล้ว hunter วิ่งไล่อะ ถึงเวลาการฮิวมันไม่นานแต่มันแทบขาดใจ ฮิวเสร็จสักที เขาตามเราไม่พักเลยพี่สาว พับไม้ไปก่อน ต้องย้ายที่เรานะ ดูจากสถานการณ์ เจนสัมผัสได้มันมีความชุ่มฉ่ำรอเราอยู่ถ้าเราอยู่ตรงนั้นมีโอกาสขิดมาแล้วพี่เขามาแล้วโอ้โหพุ่งตัวมาด้วย ไม่ น้องมีประสบการณ์ประวัติศาสตร์จะไม่ซ้ำ ตรงนี้เขาน่าจะวนน้ำยากอยู่ ไม่ใช่ยากอยู่ วนน้ำยากอยู่ ความชุ่มฉ่ำของเรามันค่อยๆลดลงละ ค่อนข้างปลอดภัยอยู่แถวนี้แหละ พี่สาวเขาเลือกเราแล้วไปที่อื่นก็ไม่น่ารอดอยู่กับพี่สาวแถวนี้แหละ เอายังไงเขาจะไปทางไหนเราจะได้ไปอีกทาง ทันไม้ปะเนี่ย เขาไปไหน อู้ ความชุ่มฉ่ำ รอดได้ไงอะ เมื่อกี้เนี้ยเราล้มได้นะแต่ทำไมไม่ล้ม ฉันคิดว่าเขาน่าจะตีเร็วไปนิดเดียว แวะชงยาดองก่อนแต่มันไม่น่าทันอะ อยากได้ยาดองอีกสักขวดหนึ่ง ขอเวลานอกได้ไหม ให้เวลาน้องชงยาดองก่อน ทันปะเนี่ย ไม่น่าทัน มันไม่น่าทัน เขาไม่พักเลย พี่สาวไม่พักเลย น้องสาวก็ไม่ได้พักเหมือนกัน สู้ชีวิต วิ่งหนีพี่สาว ไปไหนคนอื่นบ้างได้ไหมอะนี่เราอยู่กันมานานแล้วนะ เพื่อจุดเครื่องละ มันใกล้จะถึงจุดจบของเกมนี้ละ เราจะยื้อให้เพื่อนเปิดประตูได้นานแค่ไหน เพราะว่าพี่สาวเขาเลือกเราอะเราไม่รอดแน่ เอายังไง พี่เขาจะไปทางไหนเนี่ย คือฉันก็เหนื่อยเหมือนกันนะ โอเค เพื่อนน่าจะออกประตูได้ละ ถ้าเกมเนี้ย เราอยู่กับพี่สาวนานที่สุด ให้เพื่อนรีบไปเลย ไม่ต้องมาช่วย เธอ เราอยู่กับพี่สาว 212 วิ ก็จบไปแล้วนะเธอสำหรับการเล่นบาร์เทนเดอร์ก็หวังว่าพวกเธอเนี่ยจะชอบกันนะ คลิปนี้ไปละ บ๊ายบาย